คนละหนึ่งข้อค่ะ มีคนถามแล้วนะ
อืมแล้วดูไปเลย
เดี๋ยวขอไหว้ครูแป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ และกดของขวัญนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อและคำถามมาค่ะ คุณมิ้มสามีชื่อกัน เขาจะกลับมาหาเรากับลูกไหมคะ กลับมาค่ะ คุณมิ้มแชร์ด้วยนะคะ
จัดของขวัญมา
แชร์และจัดของขวัญมานะคะ ตอบให้คุณมิ้มแล้วนะคะ แต่คุณมิ้มก็ น่าจะยังไม่ได้ส่งของขวัญและแชร์นะคะ
อ่าน